วัดใหญ่ชัยมงคล เดิมชื่อวัดป่าแก้ว เดิมนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทย วัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทยนะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนครนะสมัยก่อนเขาเรียกพระนครนั้นพระนครนี้นะ เป็นที่ตั้งของตำบลคลองสวนพลูตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นของวัดก็คือเจดีย์นะ เจดีย์ที่เชื่อกันว่าบรรจุ ชัยมงคลคาถานะชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะวัดนี้ก็ได้รับ การปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยพระเจ้าพระนเรศวรมหาราชนะในเจดีย์ก็มีชัยมงคลพระคาถา ส่วนในพระอุโบสถเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชัยมงคลนะ ในวัดเนี่ยยังมีที่ประดิษฐานของศาลสมเด็จพระนเรศวรนะศาลหรือศาลาสมเด็จพระนเรศวรก็ก่อสร้างแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะผมจะถ่ายให้ดูนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของ พระนเรศวรมหาราชนะว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน ดูจากไก่แล้วกันนะไก่โอ้โหไก่ ไม่รู้ใครบนบานมาถวาย เนาะ ยาวเป็นกิโลเลยถ่ายไปหมดเลยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย พอมาบนบานแล้วได้ สมดังใจปรารถนานะ โอ้โห มาถวายไก่กัน นะ ทุกท่านก็รู้ว่าท่านชอบไก่เนาะคนสมัยก่อน ชอบไก่เหลืองหางขาวแล้วก็ว่าไป นะ ว่าตามประวัติศาสตร์นะเนาะ โอ้โหยาว ยาวเป็นนู่นแหละโอ้โหเนาะศักดิ์สิทธิ์นะมานะ มานะวัดใหญ่ชัยมงคลนะวัดใหญ่ชัยมงคล มาได้เลยมาได้เลย ภายในวัดมีพระพุทธชินราชจำลองด้วยนะให้สักการะ พระพุทธชินราชจำลองนะ ให้สักการะด้วย ข้างในนี่ร่มรื่นโอ้โหนะ ผมมากราบไหว้แล้วร่มรื่นมาก โอ้โหเย็นมากเลยนะมากันนะมากันนะ เป็นพระเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์อีกวัดที่แนะนำมานะ อย่าลืมนะบ้านใครใครก็รักนะบ้านใครใครก็รัก ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อรับข่าวสารดีๆ จากช่อง YouTube ของเราบ้านใครใครก็รัก ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ